ขวดพลาสติกค่ะ
No.
แยกขยะค่ะ
Yes.
พกถุง
Yes.
ของมือสอง
Yes.
ทิชชู่เปียก
No.
หลอดสแตนเลส
ฮะอ๋อ Yes.
ปลูกต้นไม้
ต้นไม้ Yes.
พี เอ็ม สองจุดห้า
No.
กระบอกน้ำ
Yes.
เปลือกหอยแครง
Yes.
แผงโซลาร์เซลล์
Yes.
รถไฟฟ้า
Yes.
กล่องโฟม
No.
กากกาแฟ
Yes.
CentralPattana
Yes.
การอนุรักษ์โลกมากขึ้น โดยไม่ว่าจะเป็นทั้งการพกถุงผ้าหรือว่าการพกแก้วน้ำครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สำคัญมากๆนั่นก็คือการทานอาหารให้หมดครับ ตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าทุกคนอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญขนาดนั้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆเหมือนกันครับ มารักโลกด้วยกันนะ